นิ่งดูได้
คนดีๆแม้ไม่มี อะไร
มึงรู้ได้ไงกูไม่มีอ่ะรู้ดีจังเลยกูมีมากกับมึงอีกมาดูถูกกูกูไม่ชอบกูไม่เอามึงหรอกดอกทอง
นี่มึงเกี่ยวกันมึงทะเลาะกันน่ะ
กูไม่ชอบคนดูถูกกู
ไอ้เหี้ยเนื้อเขาเป็นแบบนั้น ก็ได้ เอาสิละ
กูไม่เอา
เอออีตุ๊ดแก่
อีตุ๊ดเป็นมะเร็ง
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาตกกระปรก
ไม่เอา
ไม่เอา
อย่าบอกนะกูต้องได้กับอีควายเผือกเนี่ย
ใช่
แพ้
ว้าวกูมองหน้ามึงเหมือนกูอยู่วัดไผ่โรงงัว
แพ้ มาฉากที่แล้วฉันโชว์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะว้าว ต้องเอาด่างทับทิมล้างตาซะมั้ง
เอาดีๆ
ครับ เรามาเต้นกันแบบเต้นเต้นกันหน่อยดีกว่า
เอาไง
อาจจะเต้นกันหน่อยดีกว่าหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวในโลกมีผมคนเดียวคนอื่น
ได้
ถ้ารู้ว่าดีดแล้วเป็นอย่างนี้ที่หลังไม่ขายให้แล้วนะ
พี่แจ๊
หนุ่มฟอ
ดไง
หล่อเฟี้ยวในโลกมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยอยากถามว่าเนี่ยอะไร อยากจะถามว่าเนี่ยอะไร
อ๋อแก้มหนูไงถามทำไมแล้วเนี่ย
อหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวในโลกมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยอยากถามว่าเนี่ยอะไร เอาอยากจะถามว่าเนี่ยอะไร
อ๋อหูหนูไงถามทำไมกันแล้วเนี่ย
อหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวในโลกมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยอยากถามว่านมใช่ไหมอยากจะถามว่านมใช่ไหม
พี่จะดูหรือพี่จะใส่
ส้นตีนกูไหมล่ะไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยหัวมึงมาหัวมึงหัวมึง